สวัสดีครับแฟนๆรถไลฟ์ไทยแลนด์ ดอท ที วี ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาลองรถใหม่นะครับ แต่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับ Nissan Emperor ครับ ซึ่ง Nissan Emperor ในวันนี้ไม่ได้ขายเฉพาะรถ Nissan ป้ายแดงเท่านั้นนะครับ เขายังมีธุรกิจขายรถยนต์มือสองในนามของ Nissan Intelligent Choice by Emperor ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชมว่ารถมือสองของนิสสันในวันนี้เนี่ยแคมเปญเป็นอย่างไร คุณภาพเป็นอย่างไร มีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มีรถอะไรที่ลดราคาพิเศษบ้าง แต่บอกได้เลยครับว่าบางคันไม่มีเงินดาวน์และผ่อนไม่ถึง หมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ
จุ๊กนะครับนิสสันจุ๊กเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยจุ๊กสร้างความฮือฮาให้กับประเทศไทยรถยนต์ของไทยมากนะครับ สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับวันนี้เราจะมา อี พี รถ Used Car ของ Nissan Intelligent Choice นะครับเป็นรถ Cross Country นะครับเรียกว่าตอนนั้นจุ๊กนะครับนิสสันจุ๊กเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยจุ๊กสร้างความฮือฮาให้กับประเทศไทยรถยนต์ของไทยมากนะครับซึ่งจุ๊กคันนี้เนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเนี่ย ศูนย์รถนำเข้านำเข้ามาก่อนนะครับ ขายในราคาที่หนึ่งล้านสี่แสนห้าแล้วผมเองเนี่ยก็เป็น โชว์รูมรถนำเข้า อยู่แล้วนะครับเรานำเข้ารถมาแล้วเราก็ขายกับลูกค้าประมาณล้านสี่ล้านห้าล้านหกขึ้นอยู่ออปชั่นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย จุ๊ก ทางนิสสันมอเตอร์ เมื่อประมาณ หกปีที่แล้วเนี่ยก็นำรถตัวนี้เข้ามาทำราคาได้แค่ เก้าแสน กว่าเป็นตัวท็อปเครื่อง พันหกร้อย ตัว V นะครับเป็นรถที่แบบมาแล้วคนชอบมากปังมากสะใจวัยรุ่นสะใจวงการคนสะใจทุกวัยนะครับเพราะว่าด้วยหน้าตาด้วยสีสันด้วยความเป็นจุ๊กด้วยความเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาเหมือนกบนะครับแล้วก็มีความน่ารักมีความเป็น country cross country เนี่ยทำให้ รถ เรียกว่ามีความนิยมแบบป๊อปไม่ว่าจะเป็น target ทุก target ตอนที่ออกใหม่ๆ launch ใหม่ๆเนี่ยจองกันตึมเลยนะครับตอนนี้ก็ถูกมาทำเป็นรถมือสองที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ Nissan Intelligent Choice เนี่ยคือแบรนด์ของ Used Car ของ Nissan Motor โดยตรงเลยนะครับเราวันนี้เราก็เอานิสนิสเอ่อ Good Car นิสสันจุ๊ก รุ่น V เอาตัวท็อปนะครับ เอ่อมาห้าคันให้ท่านเลือกมีสีแดงที่เห็นนี่คือสีแดงมีสีดำมีสีบรอนซ์เงินสามคันเอ่อสามสีห้าคันเท่านั้น มาทำราคาแบบเด็ดมาทำมาทำโปรโมชั่นแบบดีมาทำแล้วรถสวยแล้วเราเดี๋ยวเราไปดูฮะว่ารถจุ๊กคันนี้เครื่องพันหกตัว V คันนี้มันน่าสนใจยังไงแล้วก็ รถ เราจะเอารถตั้งแต่ปีสิบห้าจนถึงสิบเจ็ดนะครับคันนี้ครับเป็นรถสีแดงนะครับ แนะนำคันนี้ก่อนเลยครับเป็นรถปีสิบหกนะครับ คันนี้เป็นรถสีแดงเนี่ยเป็นรถสีจ้าบมากถูกคาดด้วยสีดำนะครับแต่งสไตล์เป็นสไตล์ คันทรีนะครับ เป็นพันหกตัว V ตัว V คือตัวท็อปแล้วก็เป็นตัว minor change นะครับทีนี้ดูหน้าจะไม่แตกต่างเลยดูท้ายเนี่ยเป็นไฟไฟท้ายขาวกับ ขาวกับแดงนะครับถ้าเป็นตัวเก่ามันออกส้มแดงนะครับแล้วแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเล่นคือเล่นตัวนี้เล่นตัว minor change แล้วเล่นตัวโฉมคราวนี้ ซื้อรถเนี่ยมีสองส่วนส่วนแรกก็คือว่า ดู body นะฮะเดี๋ยวเราเปิด body มีการรับประกันยังไงบ้างส่วนสองเรื่องของการรับประกันหลังการขายเพราะรถจุ๊กสิบห้าหรือสิบเจ็ดเนี่ยหมดระยะประกันเรามีโปรแกรมการขายรับประกันให้ท่านนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเอ่อ เอ่อตัว body กันเลยครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงนะครับไล่เปิดฝากระโปรงซื้อรถเนี่ยสำคัญมากเลยด้านหน้าเลยนะครับสังเกตว่าฝากระโปรงด้านหน้าจะชัดเจนมากเลยมีรูกลมๆรูถ้ามันเป็นกลมมาจากโรงงานคือต้องกลมมีเหลี่ยมคือต้องเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีการขยับน็อตไหมเม็ดอาร์คมีครบหรือเปล่านะครับไม่มีการขยับน็อตเลยห้องเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับรถคันนี้สวยมากๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะคงวันนี้ ผมถ่ายภาพรวมแล้วผมจะพูดก่อนจบว่าทะเบียนไหนมีอะไรบ้างนะครับคันนี้เป็นรถทะเบียนสองกยหญิงเก้าเก้าศูนย์นะครับอันนี้ดูภายนอกนะครับดูเบ้าโช้คดูทุกอย่างดูดูเพจดู คานหน้านะครับคานหน้าต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับ นะครับสีออกเทาๆนะครับตัวรถสีแดงนะครับเอ่อเรียกว่าตัวถอนน็อตไม่ได้ขยับรับรองว่าสวยมากแต่งสวยด้วยครับ เดี๋ยวไปดูตัว รอบข้างนิดนึงครับจุกนะครับ ข้างในก็เป็น ดูครับ นี่ครับ ซีลมีหมดนะครับซีลหน้าหลังมีหมดทุกอย่างนะครับ ราคาคันนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวบอกราคาเลยเดี๋ยวบอกราคาที่ขายเราบอกราคาเต็มโอ้โหรับรองจ้าบแน่ตอนนี้นะครับ โอเค เราดูซีลตรง คนขับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็คนนั่งด้านหน้าด้านหลังไปแล้วดูเลยครับ นะฮะ เรียบร้อย พอเราดูเสร็จแล้วนะจะรู้เลยว่าคันนี้สวยมากเลยคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆให้คะแนน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในของทุกคันตัวพันพันหกตัว V ตัวท็อปเนี่ยจะต้องเป็นภายในสีแดงนะครับแล้วเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะสีดำนะครับและขีบแดงนะครับ มีพวงมาลัย multifunction นะครับมี push start นะครับกุญแจรีโมทนะครับ เป็นตัวท็อปแล้วสังเกตเลยว่าข้างในเป็นสีแดงแล้วไฟท้ายเป็นไฟท้ายขาว แดงเป็น minor change แล้วตัวนี้นะครับเราขาย minor change อย่างเดียวครับประตูข้างๆก็เป็นขอบแดงนะครับ โอเคภายนอกภายในเราเห็นเรียบร้อยแล้วโอเคเรามาคุยกันต่อ เดี๋ยวขออนุญาตปิดลำโพงเลยครับเอ้ปิด ฝากระโปรงเลยฮะ ซื้อรถก็ต้องมีเล่มซื้อที่ดินก็ต้องมีโฉนดครับเรามีเล่มทุกคันนะครับ ไปที่ไหนขอดูเล่มนะครับไปที่ไหนมีเล่มไหมถ้าไม่มีเล่มก็ ก็ต้องพิจารณานิดนึงของเรามีเล่มทุกคันนะครับเอ่อเริ่มแรกก็จะเป็นของนิสสัน Leasing นะครับ มือแรกแล้วก็เป็นผู้ครอบครองต่อจากนั้นจะไปคันนี้ก็จะเป็น ชื่อลูกค้านะครับเป็นรถกูสคาร์เป็นรถที่ลูกค้าเข้ามา trade in ของเรามาออกรถใหม่เราไปนะครับซื้อ จงรักภักดีกับต่อแบรนด์คือซื้อ JUKE ก็ไม่ออก X-Trail เราต่อนะครับอันนี้เป็นเป็นมือแรกมีชุดโอนให้เรียบร้อยหมดนะครับ รถบ้านคุณ นิสสัน Intelligent Choice นะครับเราออกใบรับประกันการชนหนักให้นะครับ ไม่ชนหนักไม่จมน้ำมานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวของ เรามี Emperor Inspection นะครับ เอ่อเป็น เรา Inspection เองนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเราตรวจสอบเด็กเราตรวจสอบภายนอกและภายในเราก็จะออกใบ Certify Certificate ให้นะครับเป็นใบรับรองให้นะครับ ตัวนี้จัดอยู่ประมาณห้าดาวเลยทีเดียวนะครับแล้วเรียกว่าทำสีเล็กๆน้อยๆถือว่าธรรมดา การจัดดาวคือว่าการกระแทกของเขาคันนี้ไม่มีการกระแทกเลย นะครับแล้วก็ภายในอยู่สี่ดาวรถปีประมาณสิบหกก็อยู่สี่ดาวถือว่าจัดว่าดีมากแล้วนะครับ จะห้าดาวไม่ห้าดาวเป็นรถใหม่นะครับ ย้ำเรามีสีแดงสี บอลเงินบอลเงินก็คาดดำแล้วก็มีแล้วสีดำนะครับ เป็นตัวใหม่ไม่ได้เชนเนี่ยมีล้อแม็ก แล้วก็มีการตรวจสอบ มีการ checklist โดยโดยใช้เครื่อง consult นะครับเช็คเข้าไปว่ามี fault ไหมนะครับคราวนี้ไม่มี fault เลยมีการเช็คเลยว่าไม่มีลายเซ็นจากผู้จัดการเรียบร้อยเสร็จอันนี้ก็จะเป็น <laughs> Emperor Inspection เอาให้กับลูกค้าทันทีที่ออกรถ รถพวกนี้ หมดระยะรับประกันสามปีแสนโลแล้วครับ เพื่อให้ลูกค้ามีความปลอดภัยมากขึ้นในการซื้อรถนะครับ ลูกค้าผมว่ากลัวกลัวตรงนี้ว่าขับไปมันจะเกียร์พังไหมจุดใหญ่ๆคือเครื่องพังหรือเปล่านะครับเราก็เลยมีการออกเป็น Gold Silver Package เป็น Emperor Exchange Warranty ให้นะครับ ตัวของ รถนะครับมีประมาณเอ่อยี่สิบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า รายการที่เราติ๊กไว้ที่เราสามารถรับประกันให้ท่านนะครับก็คือเป็นมอเตอร์สตัดตัววาล์วตัวน้ำมันเครื่องตัวกล่อง อี ซี ยู ตัวหม้อน้ำตัว ตัวไดชาร์จตัวเกียร์ตัวสายพาน timing และอื่นอีกมากมายนะครับอันนี้เราออกเป็นลักษณ์ให้กับลูกค้าเป็นการยืนยันเป็นลักษณ์ให้ลูกค้าเราเป็นโชว์รูมเองแล้วเราก็มีศูนย์บริการมีสีส้มสีรถถังของเราเองอยู่แล้วนะครับอยู่อยู่อยู่ภายในนี้เรียกว่ามีทั้งรถใหม่รถ used รถเอ่อ เอ่อศูนย์ service ศูนย์ บี พี ทั้งหลายนะครับ โอเคนะครับเอ่อ รถคันนี้ออกห้างครับผมบอกเลยว่าคุ้ม ออกห้างเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสองพัน ตอนที่ออกห้างมันเป็นตัวท็อปนะครับนะครับแต่คันนี้เนี่ยเราขาย เอ่อแค่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับเดิมทีเนี่ยเราตั้งราคาไว้ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ save เป็นทันทีเอ่อ ห้าแสนหกหมื่น นะครับลูกค้าสามารถ save save คันนี้ไป อยู่ที่เอ่อ ห้าแสนหกหมื่น จากราคาป้ายแดงนะครับ ห้าแสนหกหมื่น ซื้อรถได้หนึ่งคันนะครับแต่ก่อนหน้านี้เราตั้งราคา สี่สี่แปด เราไม่ขายเราขาย สี่ศูนย์เก้า เท่านั้นนะครับเราขาย สี่ศูนย์เก้า เท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับโอเคครับก็ยังมีเอ่ออีก เดี๋ยวผมจะเรียนไว้ว่าจะมีอีกสี่คันนะครับเป็นปีสิบห้าจุ๊ก หนึ่งพันหกร้อย วี สีดำ ราคา สี่แสนสามหมื่น ไม่ขายขาย สามแสนเก้าหมื่น นะครับ save ไป ห้าแสนแปดหมื่น นะครับเราบอกแล้วรถรถกลุ่มนี้เนี่ยมัน save ไป ห้าแสนสามหมื่น ถึง ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ คันต่อไปเป็นปีสิบห้า จุ๊กตัว V สีดำ ราคาปกติ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดหมื่น ไม่ขายขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่น เอ่อ save ลงไปอีก ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี detail ให้อยู่แล้วนะครับเอ่อแล้วก็ เรามีปีสิบหกสีบอล สีบอลเงินคาดดำนะครับเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็เอ่อราคาสี่ห้าห้าไม่ขายขายสี่หนึ่งหกนะครับ save ไป ห้าแสนห้าสิบสี่หมื่น แล้วรถคันนี้ที่เมื่อกี้บอกไปนะครับ เรามีอีกคันหนึ่งปีเอ่อสิบเจ็ดนะครับ จุ๊ก หนึ่งพันหกร้อย ตัว V สีแดงคาดดำแบบนี้เหมือนกันแต่งแบบนี้เหมือนกันนะครับราคาสี่ห้าห้าเราไม่ขายนะครับเราขายสี่หนึ่งเก้านะครับเพราะปีมากกว่าปีนี้หนึ่งปีเลยแพงกว่า หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นมาเลือกกันเลยห้าคัน ได้เลยนะครับที่ นิสสัน Intelligent Choice Emperor นะครับ ผมเรียนได้เลยว่ารถ Cross Country รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยังยังดูเท่ดูดีแล้วขับเป็นรถตัว C segment นั่นหมายความว่าขับได้หลายกลุ่มหลายทั้งชายทั้งหญิงได้ทุกกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับมาชมที่ Facebook Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก และเบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง นะครับอันนี้ตามนี้ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งคือว่า รถทุกคันของเรา เราจุกนี่ด้วย เรามีการฆ่าเชื้อนะครับ ปรับสภาพฆ่าเชื้อ รถมาเราพ่นฆ่าเชื้อภายในภายนอกแบบให้ทางด้าน เด็กของเรามีความปลอดภัย แล้วเราใช้น้ำยาเข้มข้นในการฆ่า เชื้อด้านในทั้งรอยซอกเพดานพื้นหมดทุกอย่างหมดนะครับ ตรงนี้แล้วก็เราใช้แสง ยู วี ซี ในการฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสนะครับแล้วก็อันนี้เรา ก่อนปล่อยแล้วก็เรามีสเปรย์ทูคีนฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีปรับกลิ่นนะครับไม่มีเคมีนะครับก็ ทั้ง สภาพรถทั้งโชว์รูมขายเองทั้งตัวรถทั้งมีการฆ่าเชื้อทั้งมีเซลล์โปรโมชั่น ผมเชื่อว่าท่านก็ น่าสนใจครับอันนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงคือเซลล์โปรโมชั่นนะครับเราทำ เพียงแค่ดาวแค่ สองพัน บาทออกรถได้เลยครับผ่อนเจ็ดสิบสองเดือนสบายนะครับสถาบันเรามีสถาบันการเงินอยู่หกสถาบันการเงินดอกเบี้ยถูกฟรีประกันนะครับแล้วก็ ฟรีค่าแรงค่าไหล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดค่าแรงค่าไหลเขาเรามีศูนย์เองนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีรถ turn เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ว่าท่านเป็นรถต่างแบรนด์หรือแบรนด์เดียวกันก็ตามนะครับ หนึ่งหมื่นถึงสี่หมื่นบาทขึ้นอยู่กับ ราคาตลาดนะครับเราก็ทำให้นะครับแล้วก็เรามีการ์ดให้ท่านเป็น privilege เป็น วี ไอ พี การ์ดที่ทำส่วนลดให้ท่านนะครับสิทธิพิเศษพิเศษพิเศษมากมายแล้วก็เราเป็น Nissan Intelligent Choice ของบริษัทแม่นะครับก็มาชมนิสสัน จุ๊ค Cross Country ได้ที่นี่ได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ